อบอุ่นเรียบง่าย เบลล่า ราณี ควงคุณแม่ทำบุญในวันวิสาขบูชา สวยทั้งกายสวยทั้งใจ อีกหนึ่งนางเอกที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นบ่อยๆ สำหรับเบลล่า ราณี แคมเปญ ช่วงนี้สาวเบลล่าก็อยู่บ้านช่วงโควิด-19 จึงคิดแคมเปญดีๆ ยื่นมือเข้าช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ร้านไหนที่ได้รับผลกระทบเจ้าของธุรกิจก็กำลังลำบาก หรือใครก็ตามที่กำลังหาช่องทางในการทำมาหากิน ขายของเอง เบลล่าจะช่วยโปรโมทให้ฟรี เบลล่าจะช่วยคุณขายด้วยการถ่ายภาพสินค้า หรืออัดคลิปฝากร้าน ส่งไปให้คุณใช้โปรโมทร้านได้เลย เท่านั้นยังไม่พอ มีเวลาว่างก็มักจะควงคุณแม่ปราณีแคมเปญเดินสายทำบุญบ่อยๆ ล่าสุดเนื่องในวันวิสาขบูชา สาวเบลล่าก็ยังควงคุณแม่พร้อมด้วยคุณพลอยผู้จัดการส่วนตัว ร่วมพิธีบวงสรวงเขียนแผ่นทองหล่อพระ ทำบุญเนื่องในวันวิสาขบูชา ณ วัดพระยาสุเรนทร์ เขตคลองสามวา ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับสาวเบลล่าด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ